ลวกกุ้งค่ะ มื้อนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟุ้ด นกกระจอกก็ฮู้จักไล่จิกกันเลย นกกระจอกก็ฮู้จักเตะกันนะ กินให้เต็มอิ่มเลย กุ้งน้ำก่อย เนื้อมันจะหวาน แล้วค่ะน้ำจิ้มซีฟุ้ดหน้าตาออกแบบนี้นะคะ พริกแดงพริกเขียว แซ่บๆนัวๆกินกับกุ้งลวกเนาะค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆเข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากช่องคือเก่าเนาะค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ